สวัสดีครับ วันนี้กาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ก็มาทำ EP พิเศษนะ ตอนนี้ก็อยู่ที่เทิดไทย 86 นะผมเป็นร้านแท t ทู86 นะเป็นร้านของมดเอ็กบางแคกับช่างแป๊ะนะครับ ช่างแป๊ะในตำนานเอ้ยไม่ใช่ช่างแอร์ดีกว่าช่างศักดิ์ในตำนานนะครับผมตอนนี้ก็จะมี EP พิเศษเนื่องด้วยจากอาร์ต OROS นะครับ ก็จะมาอัปเดตหน่อยว่าเขากับคดีที่เขาจะต้องตอนนี้มีคดีอยู่นะ ที่จะต้องคาบลูกคาบดอกว่าจะเข้าไปข้างในอีกหรือเปล่า อาร์ต OROS มาแล้ว แล้วก็วันนี้จะมี OROS หัวหน้า หัวหน้าแก๊ง OROS ศูนย์หนึ่งกับ OROS ศูนย์สองเออศูนย์หนึ่งยังไม่มา เพราะว่ากำลังเอาขาพาดรถมาก่อนนะนั่นคือหนูฮกซุน แล้วก็จะมาดูความสัมพันธ์ด้วยนะครับระหว่างที่อาร์ต OROS เคยพูดไว้ ที่จะบอกว่าคนที่รักที่สุด ไม่ใช่พี่ชายเขาแท้ๆนะ ไม่ใช่ปา OROS นะ แต่คนที่รักมากที่สุดนั่นคือหนูฮกซุน แล้ววันนี้อยากจะรู้ว่ามันมันเป็นมายังไงนะครับ แล้วก็มาอัปเดตด้วยว่าคดีเนี่ย เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะ กับน้องๆที่แบบว่าเนี่ย ที่แบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่เนี่ย พวกมีเรื่องเออพวกมีเรื่อง พวกมีเรื่องทุยพวกที่แบบว่าเพื่อนมีเรื่องที่ไหนอะเฮไหนเฮนั่น มีเรื่องที่ไหนตีรันปันแทงที่ไหนกันกูไปด้วย เป็นอุทาหรณ์อย่างดีเลยนะครับ กับคดีที่อาร์ต OROS ประสบอยู่ตอนนี้นะฮะแล้วเดือดร้อนเลยทีนี้ ว้าวุ่นกันเลยเชียว ใช่ไหมอาร์ตใช่ไหมเสือ
อะ
ว้าวุ่นเลยนะเป็นอุทาหรณ์ใช่ไหม
ใช่โอ้โห ซวยเลยถ้าไปดูเขาตีกันเฉยๆแบบว่าวัยรุ่นนะ
อุทาหรณ์เลยอืม อืม อืม แล้วก็เป็นคดี
อยากมีบทบาท อยากมีบทบาทนะเจอวัยรุ่นเลยนะอยากเท่อะไรเงี้ยไปอยู่ในกล้องเลยเรียบร้อยเลยนะครับ
คดี ต้องบอกว่ายุ
จริงๆเราไม่ได้คิดอะไรมีพี่พี่ใครกันนะ
อืมใช่ป่ะ
เพื่อนทั้งคู่อ่ะ
อ่าก็อยากจะไปดูไปช่วยเคลียร์
เออใช่เออเตือนวัยรุ่นไม่เลยใช่
แต่หารู้ไหม อืม ในยุคนี้
อยู่ครอบครัวดีที่สุด
ใช่ป่ะ
อืมใครจะโทรมาชวนอะไรเงี้ย อย่าเลยนะครับ ผมขอเลย
แล้วตอนนี้ก็บอกว่า
อย่าดูเคสผมเป็นตัวอย่างพอ ปีหก
อืม
ชั้นต้นนะครับ
นี่ เดี๋ยวรายละเอียดแล้วเราไปดูกันใน
อ่า
EP พิเศษนะผมนะวันนี้ก็แต่งตัวอันนี้หล่อสุดแล้วนะเขาบอกว่า คือเข้าใจอารมณ์อ่ะ คือแม่งตอนนี้มันใกล้ถึงวันที่จะจะรู้ว่าเราจะอยู่หรือเราจะเข้าไป
อ่า
แต่ถ้าอาร์ตจะทำ EP พิเศษอ่ะ มันไม่ต้องเข้าไปขนาดนั้นก็ได้นะเพื่อน
ผมลงทุนเลยเพื่อนเขาจะป่ะเอออยากมี
เหรอ
EP ต่อหยอกหยอกหยอก
ไม่ใช่เขาบอกว่าอาร์ตเนี่ยไฮไฟอะ
ใช่
ไฮไฟลูกชายสุดที่รัก <coughs> FC รายการกันละครั้งหนึ่ง แต่ก่อนดูรายการอะไรก่อนนอน แต่ก่อนดูรายการอะไร
อาจารย์ยอด
อ่า เดี๋ยวเนี้ย
อีดูพี่โค้กนะพี่หนูนะโอ้โหผมแล้วปวดหัวเลยโทรไปหาโค้กรู้ผมว่าพ่อเนี่ยผมดูกันละครั้งหนึ่งนะ
แล้ว เออ
บอกเออดูได้นะแต่อย่าทำตามก็อ่ะแต่ไฟก็ยินดีนะก็บอกว่ามีผู้ใหญ่ให้แนะนำเออ
เออได้เออ
ใช่
คือไม่แนะนำไม่ให้ทำตาม
อ่าใช่ใช่อ่าเขาบอกว่าก็มีผู้ใหญ่ดูด้วยเขาไม่ดูคนเอง Okay.
เออแล้วแล้วนี่ก็เลยถามไฟท์อยากดู EP พิเศษพ่อไหมล่ะ บอกอยากดูอยากดูนี่ไง จัดให้เลย ต้องเข้าไปนะ
ใช่
สักปีหก
ไม่
อ่ะตอนนี้ก็รอหนูฮกซุนนะครับผมเดี๋ยวมาดูความสำคัญด้วยแล้วก็อัปเดต หนูก็ไปไป drag นะครับไปสนาม drag มาก็ประสบอุบัติเหตุอย่างที่รู้กันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันรายละเอียดว่า ตอนนี้หนูหนูฮกซุนอาการเป็นยังไงบ้างแล้ว เดี๋ยวรอมันมาก่อน ตายยากเหลือเกินแต่มาดูสภาพดินี่มึงมึงนี่แม่งใช้แรงงาน
ไปเลยงานเอาไปส่งขนม
ลำพังขามันเราขึ้นรถเนี่ยก็ยากอยู่แล้ว
กูไม่ กูไม่สนหรอกไอ้เหี้ย
แล้วไปส่งขนมอีกเนี่ย
พลาดกู
เออ
นี่
เออ
ตลอดชีวิตเลยอะ
กูหิ้วมาเนี่ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวรับเอาให้กู
อ่า
ไอ้ยันแม่
ส่งอะไรให้กูรับก่อน
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้เกมก่อน
ส่งไอ้นี่พอไปรับบอกว่า กูไปส่งขนมไอ้เหี้ยถอดเฟือกกูไม่ไหวมันลำบากกูบอกถอดแม่งไปเลย
เออ
รออ๋อเอาขนมมึงมาก่อน
ไปส่งเออ ขนมกูมาก่อน
เปลือกช่างมัน
เฟือกช่างมัน
ขามึงเป็นไรช่างมึง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เผือกช่างมันขากูอะช่างมัน
ช่างแม่ง
เออ มึงก็ มึงก็เออ มึงก็ดีเนอะนี่ถอดอะไรมาเลยเนี่ย
พออะไรวัน
ถอดอะไร ลำบากขึ้นรถลำบากถอดแม่งไปเลยไอ้สัตว์ไอ้
ช่างมัน
โอ้โห
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เอาขากลับมาด้วยแล้วกันเปลือกอยู่นี่ เออโชคดี ไปส่งคอนเฟกต์ก่อนดูดิครับ นี่นะฮะหนูฮกซุน เขาบอกว่า แมวเก้าชีวิตยังไม่สูหนูยังไม่สู้หนูเก้าชีวิต
กลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
เออ ดูไอ้เหี้ยวันนี้ไม่ได้ถ่ายแน่นอนไปส่งคอนเฟกต์แม่งก็ยี่สิบเจ้าแล้วน่ะ
เอ็กซ์ไว้ส่งเสร็จแล้ว
อ่ะเออและและและเดี๋ยวเจ้าของคอนเฟกต์เดี๋ยวไอเอ็กไปส่งคอนเฟกต์มันเสร็จแล้วใช่ป่ะ
เฮ้ยนี่มันมาแล้วเหรอ อ่า เสร็จแล้ว
ก็ทิ้งมึงเลยแล้วก็เดินอย่างนี้เลย
ทิ้งกูเลย เดินอย่างนี้เลย
แม่งเดินเอง
เออ เออไม่พยุงพยุงหน่อย
อืม
เออไอ้เย็ดแม่มันน่าแข็งแกร่ง
อ๋ออ๋อแบบนี้เลยเหรอ
เอากูแบบนี้เลย
โอ้ยไอ้เหี้ยแต่ก่อนอยู่ข้างในเหี้ยเหล็กโผล่มันยังวิ่งเตะบอลเลยแล้วสาอะไรแค่นี้
เอาเอาเอา
ไปอาร์ตมาแล้วเออ
อาร์ตมาแล้วอาร์ตมารออยู่แล้ว
มาก่อนกูอีก
เออ โอ้โห ไม่เดี๋ยวบอกก่อนว่ากูไม่ได้ทารุณสัตว์นะไอ้ยไม่ไม่ได้ทารุณมึงนะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าไอ้เหี้ยพี่หนูยังไม่หายเลยพี่โค้ชมาพาพี่หนูมาถ่าย EP พิเศษบอกบอกก่อนเดี๋ยว
เฮ้ยมี
FC ด่ากูว่า
เออ
FC รักมึงมากกว่ากูแล้วตอนนี้
ใช่ไม่ใช่แล้วเราเราเราไม่ได้ใช้ขาคุยไง
เออ
เออเราใช้ปากคุยเออ
อ๋อ เออ บอกไว้ก่อน
คนละเรื่องกัน
ออกโรงพยาบาลเมื่อวาน
ประมาณเมื่อวาน
ถ่ายคลิปวันนี้เป็นไงสปิริต
ถ่ายคลิปวันนี้ นี่แล้ว
FC ไม่รักก็บ้าแล้ว
เดี๋ยว FC เขาขาดตอนไง
อืม นี่อัปเดตนะ อันนี้ อันนี้ถอดเองนะเฟือก
ถอดเอง ถอดไม่ถอดไม่ได้อาบน้ำ
ติดตามกันนะครับ EP พิเศษ รวม OROS นะครับ ที่น้องๆหลายคนขอมานะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวถ่ายแล้ว บ๊ายบาย ดูแลตัวเองด้วย
เฮ้ย ว่าไง ถ่ายเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เออ
โปรโมทร้านให้กูยัง
จาน
เอาแล้วไม่บอกกูอ่ะ
กูบอกมึงแล้ว
ไอ้สัตว์
เอ้า
กูบอกมาแล้ว
ไม่ใช่
เออ เดี๋ยวกูบอก นี่ นี่
ฮะกูด้วยเหรอ
นี่ นี่
อืม
เย็นแม่ครั้งที่แล้วก็แบบนี้
เฮ้ยกูไม่เกี่ยวเฮ้ยกูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยว
เออ
ไม่ใช่เออครั้งที่แล้วไม่อยู่ครั้งที่แล้วไม่อยู่
เด้งเลย เด้งเลย
เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะเอา
เออ
เด้งเลยกูไม่เกี่ยว
เอาเอายังไงยังไงเอาเอาไหนๆก็มาเอาเอายังไงยังไงเอาฝากเลยฝากเลยฝากเลย
อะ เออ
มึงปากเองเลยเฮีย
ครั้งที่แล้วยังไง
เดี๋ยวก่อนกูจะพูดก่อน ครั้งที่แล้วก็ถ่ายกันถ้ากูไม่เดินเข้ามา
เออ
ก็ไม่โปรโมทให้กู
อืม
ที่ก็ที่กู
เออ อืม
ร้านก็ร้านกู แอร์กูก็เสียตังค์
เออ
ไม่ได้ที่อะไร ถ่ายแล้วก็กลับ
เออ ขอโทษ
ทีไอ้สัตว์
เอาฝากฝากฝากเลย
เออ อ่านี่ให้มาให้มาเพิ่งมา ไม่รู้แต่มึงสองรอบแล้วโอ้โหไอ้
ไม่ยอมบอกกู
กูบอกกูบอกไปแล้ว
เหี้ย
เอาฝากเลยฝากเลย
เอาฝากหน่อยฝากหน่อยฝากติดตามนะแท็กทูมดเอ็กบางแค
อืม
เทิดไทยแปดหก
ร้านมึงปะเนี่ย
หลานกู
แล้วไม่สะดุด
เทิดไทยแปดหกนะ หลังตลาดบางแค
อืม
เข้ามาได้เลยทัก Facebook มาก็ได้
อ่าทักมาที่ Facebook ไหน
แท็กทูเทิดไทย
เออ
เฟซมดเอ็กบางแค
อืม
มดเอ็กเพชรสันทัด
อืม
แต่ถ้าจะทำธุรกรรมการเงินอะไรก็แล้วแต่
ธุรกรรมธุรกรรม
ธุรการธุรการเฮียเลย
เออ
มึงคายอะไรมาก่อนไหม
โอ้โหเหี้ยเผ็ดน้ำพริก
อ่าธุถ้าจะทำธุรกรรม
ทำธุรกรรมการเงินอะไร ก็แล้วแต่กับ Facebook ผมอะไรแล้วแต่ผมแนะนำให้โทร
อืม อืม
ถ้าไม่มั่นใจให้คอหาเลย
เออ
คอหาเห็นหน้าเลย
ชัดเจน
ชัดเจนเพราะตอนเนี้ยวิชาชีพเยอะ
อืม
เฟซปลอมเยอะเอาไปหลอกคนนู้นคนนี้คนนั้น
อืม
นะครับ ถ้าติดต่อเรื่องงานสักหรือจะขนมคอนเฟกต์อันเนี้ยขนมก็ไม่มีมาโปรโมทให้กู
อืม เนี่ย
เห็นป่ะ
โอ้โหมึงไม่หยิบมาไอ้เหี้ย
เอามึงก็หยิบมาดิเนี่ยคอมเฟกมึงไม่นี่มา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 นี่เดี๋ยวก่อน
คอนเฟก เนี่ย
เฮ้ยขอโทษกูเดี๋ยวให้กูเก่งก่อน
คอมเฟกร้านมึงไม่มี
เออ
อ๋อเหี้ยขอโทษ
มึงไม่ได้เอามาไปรับกับกูเมื่อวันนี้มึงก็ไม่ได้เอามา
เออ ส่งลูกค้าไป
ไม่ผิดนะ
แล้วมึงไม่เอามาที่ร้าน
อืม
ลืมเอามันแดกไปกู เดี๋ยวหาว่ากูทรมานมึงอีก
อ่าของอร่อยฝากอย่างเดียวก็ได้ไม่ต้องให้เห็นหรอกอ่ะคอนเฟกคอนเฟก
เออ ของอร่อยคอนเฟกนะมดเดบางแคมีตลอด
อืม อืม
อร่อยไม่มีติดฟันแบบที่ไอ้ไอ้เฮียหนูบอก
อืม
นะ
จริงเปล่า
คอนเฟกอาร์ตก็มี เออ
อ่ะ
มี
เออ
มีแต่อร่อยแพ้แพ้กูกูอร่อยสุดๆแล้ว
อืม
ล่าสุดมีโทรมา
ว่าไง
เออ ล่าสุดมีโทรมาเขาบอกไปติดต่อไปทางพี่โค้งมาแล้ว
ว่าไง อืม
เขาบอกว่าหาว่าพี่เอ็กซ์อย่างงู้นอย่างนี้
เออ
พูดกับผมไม่พออย่างงู้นอย่างนี้เออเขาบอกว่าเนี่ยรอให้ให้ให้ผมโอนเงินโอนเงินบอกว่าถ้าน้องจะโอนมาจำอ่ะ
เออ เออ
น้องโทรหาครับ
เออ
ถ้าน้องไม่มั่นใจยังไม่เชื่อใจให้คอหา น้องคอโทรมาเลยพี่ใช่ตัวจริงหรือเปล่า
เออ เออ
พี่พี่พี่ใช่ตัวจริงป่ะเนี่ยผมบอกผมตัวจริงครับ
เออ
เฮ้ยใช่หรือเปล่าพี่
อืม
เราก็อะไรวะ เราก็จะเรียกไปเยี่ยมไปหนูด้วยวันนั้น
เออ
ใช่เปล่าใช่เปล่า
เออ
บอกน้องน้องโทรมาสิน้องโทรมาว่าพี่ใช่ตัวจริงเปล่าเอ้ยแต่ผมดูรายการพี่โค้กเขาบอกไม่ต้องโอนเงินนะเขาบอกว่าพี่ก็บอกแล้วถ้าน้องดูรายการพี่โค้กจริง
อืม อืม
น้องต้องรู้ดิว่าก่อนจะทำธุรกรรมการเงิน
เออ
อะไรกับผมก็แล้วแต่ให้คอหา
อืม เออ
เราก็รอเขาโทรมา
ใช่เราก็พูดไป อืม
โทรปะ
สิบนาทีก็ผ่านไปแล้ว
โทรไหม
ไม่โทร
อื
กูเมาเลย
ม
โทรหาเองเลย โทรหาเองเลย โทรหาลูกค้าเองเลย
โทรหาพี่ไอ้เลยเหรอ
โทรมาเฮ้ยพี่บุญเองเฮ้ยพี่บุญเองตกใจกูอีก
อ้าวตก
เออ
ตกใจมึง
อันนี้เรื่องจริง
ก็อยากจะติดต่อกูมึงก็โทรมึงก็โทรถูก
ตกใจทำไม
เออพี่บุญเองโทรมาเหรอเนี่ย
แล้วไง
เอ้าแล้วทำไมเองไม่โทรหาพี่
เออ
ผมไม่กล้าโทรเอ้า
อืม
มันก็บอกว่าจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า
ไอคนที่มาสักเมื่อคืนเนี้ย
โอ้กูเจอแล้ว
เหรอ
เออมาสองวันแล้ว
ก็สรุปแล้วสรุปแล้วเป็นลูกค้า
กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
ใช่เป็นลูกค้า แล้วมา
กูเจอแล้ว
แล้วติดใจมาสองวันติดเลยนี่จองมาจำไว้อีกแล้ว
อ่า
อืม
เออ
ฝากถามมันหน่อย มึงกลัวโดนหลอกหรือมึงรั่ว
แต่
ถามเลย
แต่กูว่าข้อหลังว่ะ
กูว่า
โอ้
กูเห็นเมื่อวานเนี้ย
เออ
เออ
เหรอ
กูว่ากูว่าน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 ่าจะรั่วอะ
เออโอ้โหแล้วกูสลิงแตกมาก เนี่ย ถามถามถามทีมงานเนี่ยทักเข้าไปหาเนี่ยโอ้ยบอกพี่เอ็กซ์พูดจาไม่ดี
เออ
ไปติดเลยเออเดี๋ยวฟังให้อ๋อไปพูดกับใคร
เนี่ย เนี่ย
ไปพูดกับเฟซปลอมสิบกว่าพูดกับเฟซปลอมสิบกว่าเฟซ
โอ้โห
เออ
พอตัวจริงโดนไปตกใจเลยเหรอ
เออโอ้โหพี่ ผมบอกว่าผมโดนเฟซปลอมพี่สิบกว่าเฟซนะเนี่ยบอกให้โอนเหมือนพี่เลยห้าร้อยสามร้อยบอกน้องก็ที่หลังน้องโทรสิ ถ้าเป็นตัวจริงยังไงก็รับ แล้วผมมีเสียงเหมือนพี่ด้วยนะ
แน่
ผมโทรไปแต่ผมบอกเปิดคอเขาไม่เปิด
อืม
ถ้าไม่ถ้าอย่างนั้นแล้วไม่เปิดแสดงไม่ใช่แล้ว
เรียกนะ FC ช่องกันละครึ่งกันละครั้งหนึ่งจะเป็นอย่างนี้จะจะเยอะหน่อย
เออ จะเยอะๆแปลกๆมาแปลกๆก็คือไอ้หนูเจอแล้ว
จะแปลกๆเยอะหน่อย
ไอ้หนูมาตกใจ
แต่ก็ว่าไม่ได้นะ ก็เป็นลูกค้าอยู่ทุกวันนี้เออ
ได้ก็ลูกค้าก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนมากนะครับที่ช่วยสนับสนุนมดเอ็กนะกับเหตุการณ์ของผมนะครับ
ครับผม ครับผม โอเคครับผมทักมาเยอะครับอ่ะลาไปก่อนนะลาแล้วนะไม่โดนนะ
ลาไปก่อนลาก่อน
อ่าไม่โดนแล้วนะ
โอเคนะโอเคนะฮะ
ไม่
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เดินนะ
เดินไหมพี่
เด็กถือไฟประจำกอง
โอเค อ่ะแล้วก็แบบ
นี่นะครับ
เป็นไงต่อ
ชีวิตโค้กซีโร่ เสร็จงานพิธีกร
ล้วงเหรอหันหลังชนกัน
อ่าเราล้วง
จับไฟอีก
อ่ะพี่อาร์ตหันหลังชนพี่หนูครับพี่
เอางี้ดีกว่า
อืม
ไปยัง
จะไปเรียนปออะไรแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะชนชนนี้ก็ได้อ่ะ
เออเหรอ
อ่ะแล้วหันหน้ามองมองหน้ากันใช่ไหม
แล้วก็อ่ะแล้วก็หันหน้าเข้าหากันมึงก็บิดมาหากูกับบิดมาปุ๊บแล้วก็มองหน้ากันแล้วก็พยักหน้าใส่กัน
ถามเป็นยาเหรอ หน้าบ้านลุงเอ็กเลย
แล้วก็มองมาอย่างนี้
บ้านลุงเอ็กอยู่ซอยนั้น
ประมาณนี้นึกออกปะอ่ะสมมติว่ากูเล่นให้อ่ะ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 ดูนะอ่ะดูนะอ่ะหนูหนูชนชนข้างหลังหนูชนหลังกู
แล้วก็แล้วเออ ปึ๊บ
อ่ะบิดมาปุ๊บ
บิดมาปึ๊บ
แล้วก็กอดคอ
อ่าจังหวะนี้เลย
อ่านึกออกป่ะโอเคป่ะ
แล้วใส่แล้วใส่กล้องทีนึงเนี่ย
อ่ะดูว่าเออ แล้วก็หันหันหันมองหน้ากันก่อนปุ๊บ แล้วก็.